สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของบ้านนะคะ ชื่อว่าน้องเลิฟ เป็นนกสายพันธุ์เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา น้องเลิฟจะน่ารักแค่ไหนเรามาชมกันเลยค่ะ มีแต่คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา เป็นนกที่น่ารักมาก ใครได้เลี้ยงแล้วจะหลงรัก เราเลยจัดมาหนึ่งหน่อ พอได้เลี้ยงเท่านั้นแหละหลงรักเลย น้องกินอาหารเก่งและย่อยดี น้องติดคนมากเวลาเดินผ่านนะ น้องต้องเรียกทุกครั้งเลย โอเคเราไม่พูดแล้ว เราอยากให้ทุกคนไปชมความน่ารักกันดีกว่าจ้า จากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ